ถ้ามึงพูดอีกนะกูจะเอามือแหย่ปลั๊กนะ
อันนี้ป้าผิดนะป้าเอากระแหย่ปลั๊กไปนะ
ดี ดีมากโอเค
จับได้ว่าผัวโอนเงินให้สาวทะเลาะจนเกือบจะเลิกกัน จริงอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่รู้เรื่องหาอะไรเนี่ยก็ชื่อเนี่ยชื่อมึงเนี่ย
ไม่ใช่ก็โอนให้น้องสาว
โอ้ยใครเจ็บเป็นมือเนี่ยเอาไงหนึ่งเอง สวัสดีสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ แม่ตั๊ก
นี่วันนี้พี่ตั๊กนะอยู่กับน้องลูกเกดนะคะ
ว้ายอะไร เกิดอะไรขึ้นนี่อะไร
ก็รอ
อย่าอย่า อย่าถ่ายคู่กับลูกเกด
ไม่ได้ถ่ายนี่เราไลฟ์กันอยู่
นี่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ทำไมถ่ายถ่ายคู่กับลูกเกดไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าลูกเกดเนี่ยจริงๆแล้วพี่หนูจะพูดความจริงค่ะ
พูดดีๆนะ
อยู่ใกล้ๆนะพี่
แล้ว
พี่
จ้ะ
แอลกอฮอล์เอามายัง
แอลกอฮอล์
แบคทีเรียอยู่เต็มหมด
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แค่แบคทีเรียแต่โควิดอ่ะอยู่บ้านนู้นเลย
อ่าลูกเกดอยู่เนี่ยลูกกอกนั่งเลยแล้ว
นั่งสิคะนั่งสิคะเป็นไงคะพี่ตั๊ก
จริงๆแล้ว
พี่ตั๊กมากี่โมงคะ
เออพี่ตั๊กมาสิบเอ็ดโมง
คนนั้นพี่มากี่โมง
สิบเอ็ดโมงค่ะเขาบอกว่าอัดเที่ยงพี่ตั๊กก็ต้องมาแบบว่าต้องมา standby รอก่อน
ไม่ต้องมาด่าฉันเลยรู้ว่าจะด่าฉันฉันก็มาพอดีลงรถมาพร้อมกันเลยค่ะพี่ตั๊กถูกป่ะ
โอ้ยใช้คำว่าลงรถมาพร้อมกัน
ขับรถเข้ามากี่โมง
มาพร้อมกันไปหางานให้ลูกเกด
ตบหัวแล้วลูบหลังแหมหางานให้ลูกเกดโอ้ยนี่ไม่ไม่นับถือนะจริงๆแล้วโดนไปแล้วบอกให้นะ อ่ะกูกดวางก่อนนะ เอาเป็นว่าที่มารายการนี้นะบอกตรงเลยนะรายการ Fake or Not เนี่ยมาเพราะลูกเกด
แน่นอนค่ะเพราะว่าแม่ตั๊กนะคะกับเกดก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วไม่มีใครคบป้าตือค่ะ ในวงการนี้ป้าตือไม่มีเพื่อนค่ะ Fake or not
มาแล้วค่ะ
เป็นครั้งแรกที่พิธีกรพูด
ทำจริงทำด้วยกันมาสองปีแล้วจริงเหรอ
สองปีกว่าแล้วพี่สอง
จริงเหรอ
อุ้ยตายแล้วยังมีปัญหาอยู่เลยนะ
คือทำ
พอลาออก
อะไรนะ
โอ้โห
ไม่หนูไม่ได้อยากจะทำงานอะไรกับเขาเลยพี่หนูพูดความจริง
ไม่ได้นะตือตือพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะตือไม่เหลือใครในวงการแล้วนะ
ใช่
ถ้าไม่มีลูกเกดเนี่ยตือก็ไม่เหลือใครแล้วนะก็ต้องชมลูกเกดนะว่าลูกเกดเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆเลยถ้าใครก็ตามเนี่ยทำงานกับป้าตือได้นะพี่ตั๊กว่าทำงานที่อื่นก็ได้แล้วจ้ะตือไม่เหลือใครแล้วลูกโต
Fake or Not ฟังเรื่องเล่าจากดารารับเชิญ สาม เรื่อง ทายให้ถูกว่าเรื่องจริงหรือ fake ใครทายผิดมากที่สุดโดนทำโทษ
อืม
เรื่องที่หนึ่งของแม่ตั๊ก
อือหือ
หวิดตาบอดเพราะลูกโป่ง ระเบิด
ไหนดู
ทำไมต้องอ่านด้วย
ไม่ยูอ่านภาษาไทยไม่เก่งยูเอามาให้ไอตรวจการบ้าน
ก็เนี่ยเขาก็อ่านเข้าใจนี่ไง
ไม่ใช่ไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจ
พี่เข้าใจเหรอ
ไม่เข้าใจ
ทำไมสมองเป็นอะไรวันนี้บวมเหรอ
บวมเอามาดูดิ
โอ้ย
ทำไมฉันก็มีสิทธิ์ที่จะอยากจะรู้เรื่องระเบิดของเขาเล่าเลยค่ะ
ไหนเล่าสิแม่
คือเอ่อไอตอนนี้เหตุการณ์เนี้ยเกิดสักประมาณตอนพี่ตั๊กกำลังจะเป็นวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นพอดีเลย
พี่เคยมีวัยรุ่นเหรอ
โอ้ยหนูไม่ได้เกิดมาแล้วแก่อย่างป้าเลยนะ
โนแต่มีคนบอกว่าพี่เกิดมาเป็นเด็กหญิงแล้วก็กลายเป็นนางเลย
<laughs>
ไม่เคยมีวัยสาว
เฮ้ยมีสิมีมีเขาแป๊บหนึ่งมีเขาแป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวจริงๆแล้วก็มีผัวเลยใช่ค่ะ
เหรอ อ๋อผัวผัวคนนั้นชื่ออะไร
ฮะนุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยคือตอนนั้นหนูเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วอ่าหนูเป็นคนนครสวรรค์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยหนูก็จะแบบว่าใช้ชีวิต
นครสวรรค์นี่มีแม่น้ำอะไรคะ
ปิงวังยมน่าน
ปากน้ำโพ
ปากน้ำโพใช่แล้วน่าแสดงว่าเคยไป
โอเค แปลว่าคอยเช็คแล้วนครสวรรค์มีอะไรบ้างคะ
มีบึงบรเพชรจ้ะ
แต่ทำไมนครสวรรค์ของไอมีแต่ว่าหนุ่มๆอ่ะ
เอ้ยยาเคยโดนแล้วเหรอ <laughs> ว้ายโดนหนุ่มนครสวรรค์แล้วเหรอเอ้
นี่ไม่อยากไม่อยากคิดภาพเลยอ่ะ
ย เนาะไม่เล่าก่อนดีไหมอ่ะหนุ่มนครสวรรค์ดีไหม
ปากน้ำโพ
จริงๆแล้วมันมีที่มามันชื่อว่าปากน้ำโพ
ปากน้ำโผล่อ๋อโผล่มา
โพ แล้วก็คนก็เรียกพูดมาก็เพี้ยนมาเพี้ยนแบบปากน้ำโพ
อ๋
ใช่
แล้วทำไมโผล่อะคะ
อ
ไม่รู้มันโผล่ยังไงพี่ก็ไม่เข้าใจเออ
โผล่ไงก็
อ๋อเหรอโผล่ ออกเข้าออกอย่างนี้อ่ะอย่างนี้
เด็กดูนะ
ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวเลยไม่ดูเราเปิดมาเจอป้ามก็บิดหนีแล้ว <laughs> แล้วก็คือ หนูว่าเป็นคนนครสวรรค์ปันโพแล้วก็บังเอิญว่ายายเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
อ่า
ยายอยากให้หลานคนนี้ไปในทางความงามไปประกวดนางงามอยากให้เป็นสายแบบนั้นน่ะ
คือพี่ตั๊กนี่นะคุณผู้ชมนั่งปั๊บนี่คือสวยแบบประการนะนี่ไม่ได้บูลลี่นะแต่พอยืนปั๊บ
คุยจบนะคุยจบนะอ่ามีอีกนะนะ
นี่เขาไม่มีใครหยิบฟอร์หมดแล้ว
พอยืนพอยืนปั๊บ
มันฟอ มันฟอหมดแล้วเหมือนลูกโป่งอ่ะลูกโป่งที่แบบไม่มีลม
พอยืนปั๊บได้ข่าวว่า อีบ้าพอยืนปั๊บได้ข่าวว่าเป็นหลุมดำ
โอ้โห จ้าหลุมดำจ้าสูงมากนะเราอะ
แหม
จ้า
ไม่ร้อยเก้าสิบ โอ้โหพี่หลุมดำแต่เขาลึกกว่านะเพราะจากพี่แล้วเป็นเขานะ จ้าอืมจ้าไม่ร้อยเก้าสิบ ปีนั้นเนี่ย ป้ามันเออเป็นวันสงกรานต์
อ่า
ยายเขาก็อยากให้ตั๊กเนี่ยเป็นนางสงกรานต์อ่าเขาก็เลยจัดแจงให้หนูเนี่ยได้เป็นนางสงกรานต์
อ่า
มีนางสงกรานต์ด้วยเหรอมันต้องพม่า
เออเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่นกพม่าอะไรนะ
นางนพมาศนั่นคือลอยกระทงแต่ถ้าเกิดสงกรานต์นี่ก็จะมีนางสงกรานต์อ่าก็
เออ อ๋ออ๋อเหรอ
แล้วแต่ว่าปีนั้นเป็นนักกษัตริย์อะไรนะป้าเนาะอะไรเงี้ย
อุ้ยพี่เวลานักกษัตริย์อย่าหาคำว่าสัตว์มาหาหนู
อ่าว่าอ่าก็จะเป็นชวดฉลูขานเถาะแล้วแล้วว่าแต่ว่าปีนั้นจะตรงกับอะไรอะไรเงี้ย
เออแล้ววันนั้นปีนั้นพี่ได้ปีอะไร
แต่ก็จำไม่ได้มันหลายปีไปแล้วป้าหนูก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็นปีนักกษัตริย์อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็นางสงกรานต์ปีนั้นเนี่ยของนครสวรรค์เนี่ยจะต้องนั่งรถแห่และรอบเมือง
อ่า
จะเป็นจะเป็นอย่างนั้นเราก็แต่งชุดไทยเต็มยศเลยแล้วก็จะนั่งไปตัวนักกษัตริย์ตรงนั้นนะอาจจะ
ตีหม้อ
อ๋อเออนั่นแหละปานนึกออกอ่ะนะตีหม้อใส่มงกุฎอะไรเงี้ยชุด
ตีหม้อ
แต่งหน้าเข้ม
ไทยโอ้แต่ในสมัยก่อนเนาะป้าเนาะอะไรเงี้ยตีโป่งอะไรก็ว่าไปแล้วปรากฏว่าก่อนที่ตั๊กเนี่ยจะขึ้นไปนั่งบนรถแห่
อ่า ค่ะ
อ่าบนรถแห่ก็จะมีแบบว่าโอ้โหคนมาขอถ่ายรูปกับนางสงกรานต์
เพราะว่าสวยมาก
ก็เราก็ไม่อยากจะพูดเอาภาพมันฟ้องอะเนาะมันเราเงี้ย
เออหลักฐานมันมัดนั้นเนี่ยหนูเข้าใจหนูเข้าใจ
ๆหลักฐานมาสวยสวยสวย
อ่าแล้วก็ก็จะมีคนมาขอถ่ายลงถ่ายรูปเลยอ่ะเอาเราก็ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายไปถ่ายไปปรากฏว่าในขณะที่เราถ่ายรูปอยู่มันก็จะมีเด็กถือลูกโป่งสวรรค์นะเกศจ๋าเคยเห็นไหมลูกโป่งสวรรค์ที่มันถือเด็กอะที่มันลอยลอยๆอย่างเงี้ยมันก็ถือแต่พี่เป็นคนที่ไม่ชอบลูกโป่งอยู่แล้วหนูเป็นคนไม่ชอบลูกโป่ง
ค่ะค่ะค่ะ เออเออ
หนูกลัวเพราะเรารู้ว่าลูกโป่ง
แล้วพี่ชอบลูกกระ
เอาลูกโป่งชอบ หรือป้าไม่ชอบเหรอ
หนูก็ชอบเหมือนกันนะลูกกระนะพี่
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกก็คืออะไร
ลูกกระ
ก็ก็นั่นแหละจ้ะ
คืออะไร
ไข่อะไข่
ไข่
ไข่
เออที่มันอยู่ข้างๆมา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
สตรอเบอแหล คนอย่างลูกเกดเหรอจะไม่รู้จักคำว่าลูกกระ ไม่มีทาง
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
is ball หรือภาษาไทยเราเรียกว่าบัวยนก็ได้ลูก
ball
แล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่กลัวลูกอะไรนะป้าลูกโป่งลูกโป่งมากกลัวมากๆเลยกลัวมันจะแบบเพราะมันมีแก๊สมีอะไรประมาณแบบเนี้ยอ่ะในขณะที่เรากำลังถ่ายรูปกับกับชาวบ้านมาขอถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยเด็กก็ถือลูกโป่งสวรรค์น่ะมาแถวๆเราเนี่ยพี่ก็แบบกลัวๆอะไรเงี้ยมาแล้วมันมาใกล้ด้วยนะป้าแต่ในขณะที่เรากลัวไอ้ลูกโป่งอยู่เนี่ยในขณะนั้นป้านะ
ลูกโป่ง
ก็ต้องยังทำงานอยู่ทำหน้าที่อยู่
หนูก็กำลังเออก็ยังทำงานก็ยังถ่ายรูปอยู่
ก็ยังจะต้องสวยเป็นนางงาม
ตามหน้าที่
ใช่ มีเด็กผู้ชาย
แล้วก็อีนี่คือพูดถึงฉันหรือว่าแนะนำหรือว่าเป็นคำสร้อย
ป้าจริงๆแล้วเขาไม่ของป้าก็ไม่น่าจะแบบว่าอะไรนะเพราะป้าเจอมาหนักกว่านี้นะ เดี๋ยวพ่อกดเสียไม่ได้
อีแก่อีแก่อีแก่โอเคอ่ะไงต่อ
ไม่มันเด็กมันมีเด็กผู้ชายป้ามันเล่นประทัดเก่งมันจุดประทัดเล่นปังปังปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าไอ้เด็กผู้ชายคนนี้มันจุดประทัดแล้วมันมาจี้ไอ้ลูกโป่งเนี่ย เอาเอาประทัดมาจี้ลูกโป่งสวรรค์ในป้าแล้วลูกโป่งมันมีแก๊สอะมาใกล้ๆหนูเนี่ยแล้วมันลูกโป่งก็แตกปัง ป้าใช่ไหมลูกโป่งกระเด็นเข้าลูกตาหนูปัง
ว้าย
เกดกระเด็นเข้าลูกตาพี่ปังเลย
กระโดด โดนฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งนี้ป้าฝั่งนี้โชคดีที่พี่ตากันหลับตาได้ทันมันก็เลยโดนหนังตาเกดเคยเห็นนักมวยเวลาที่มันแบบชกมาแล้วตาแม่งแบบปูดปิดทันทีอย่างนั้นอย่างนั้นเลยเกด
ค่ะค่ะ ทันทีเลย
ทันทีแบบนั้นเลยเพราะมันแรงมากดีแบบว่าแบบตาไม่บอดมีสิตาบอดได้นะจะไปโรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าพี่ตั๊กจะต้องขึ้นรถแห่แล้ว
เออ
คือกับคือตาตาก็ตกไปนะแล้วก็จะต้องขึ้นรถแห่
ป้าบวมบวมปูดปิดเลย
แล้วพี่ก็ขึ้นไปอย่างนั้นเลยโดยที่ตาก็ยังปูดอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็บอกว่าพี่ก็ร้องไห้เนาะอะไรเงี้ยบอกว่าทำไมเนี่ยทำไมต้องมาเจอแบบนี้ร้องไห้
ร้องไห้แบบไหนพูดสิ
หนูก็ร้องไห้กับยายถึงเรียกยายว่าแม่เนาะแม่แม่หนูทำไงดีเนี่ยทำไงดีอะไรเงี้ยหมดสวยเลยอะไรเงี้ยแล้วตาปูดปิดเลยทำไงดีอะไรเงี้ยเชื่อป่ะป้า ยายหนูอะใช้วิธีแก้สถานการณ์โดยการที่เกดกับป้าเคยเห็นนี่ไหมแบบว่าพวกนางสนมอะแล้วแบบพัดโบกอะเขาเรียกพัดโบกเนี่ยที่คอยโบกให้พระมเหสีโบกนั้นนะป้ายายหนูไปหามาแล้วให้หนูเนี่ยโทษนะป้านะให้หนูว่าถือไอ้พัดโบกเนี่ยแล้วก็บังตา นี่เรื่องจริงเกดแล้วบังตาเงี้ยบังตาข้างเนี่ยแล้วขึ้นรถแห่แห่ไปอย่างนั้นแล้วเกดคิดดูดิ
แล้วไงแล้ว
นานเท่าไหร่นานเท่าไหร่
ก็แห่รอบเมืองนะ
นานเท่าไหร่เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมง
ไม่แล้วพี่ตั๊กต้องทำอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่หนูก็ถือบังงี้เลยป้าหนูก็ถือบังงี้ไปตลอดเลย
คุณยายเก่งมากคุณยาย
แล้วเราก็ยิ้มเงี้ยยิ้มยิ้มโบกซ้ายโบกขวายิ้ม
หลังจากนั้นไม่ไม่มีการแบบว่าไปหาหมอไหม
ป้าไม่ได้ไปชาวบ้านนะป้าคนต่างจังหวัดเด็กจังหวัดไม่ได้ไปหรอกเออตาไม่บอดก็โอเคก็จบกันแค่นั้นเองก็ไม่ไปหาก็ประคบ
พี่นะโชคดีที่พี่ไม่ไปหาหมอ
ทำไมฮะ
เพราะทุกวันนี้พี่ก็ตาบอดนะที่พี่เป็นเมียพี่นุ้ย
หรอ ไม่รู้นะเคลียร์ผัวตัวเองนะเฮ้ยพี่เปาข้างหน้าเอาพี่นุ้ยมานะแล้วบอกด้วยป้าพูดอย่างนี้พี่เปา
ไม่มีคนบอกหนูไม่ได้พูดอีแจ็คแฟนฉันมันเป็นคนพูดบอกว่าพี่เป็นคนตาบอดเลือกพี่นุ้ย
คนดีต้องเลือกมึงเหรอไอ้แจ็คอีก
อ่ะมาลองทายดูสิ
เรื่องวิดตาบอดเพราะลูกโป่งระเบิดเป็นเรื่อง fake or not
อ้าวอย่ามาเหมือนกันสิ
ใช่ไหมห่างนิ้วกูไปนิด
เป็นเรื่อง fake อยู่แล้วฉันว่า
เอาไว้ข้างล่าง
ไม่มีทางโอ้โหขนาดนั้น
ทำไมแต่แม่เขาเล่าแบบดีนะ
เขาเป็นนักแสดงพี่ตั๊กเนี่ยพูดหารล้าน
หารล้านเลยเหรอ
ตั๊กหารล้านเธอไม่เคยได้ยินนามสกุลเขาเหรอ
อะไรอ่ะ
ตั๊กหารล้าน
สรุปเรื่องที่เราคิดว่าพี่ตั๊กเล่าเนี่ยคือเฟกทั้งคู่
สตรอเบอแหล
เรื่องที่พี่ตั๊กเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ตั๊กหวิดตาบอดเพราะลูกกับเนี่ยนะคะ นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่อง
คิดว่าไม่จริงค่ะเรื่องแรกไม่จริงตั้งแต่เป็นนางสงกรานต์แล้วค่ะ
เฟคครับคิดว่าไม่เฟคครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่อง จริงค่ะ อืมคุณโดนดิฉันหลอกเห็นไหมนี่จะอยู่ในวงการบันเทิงนะตือนะตือต้องฝึกวิชาเยอะ
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เรื่องที่สอง
เดี๋ยวก่อนเห็นไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวถือให้
เอ้ยอย่า มึงไม่วางตรงนี้เลยละ
ก็เนี่ยกำลังจะวางไว้อยู่เนี่ย
เรื่องที่สองเป็นนางงามตกรอบเพราะแผลไฟไหม้ทำไมเกี่ยวกับนางงามอีกแล้ว
อันนั้นนางสงกรานต์แต่อันนี้คือนางงามอันนี้คือการประกวดนางงามแต่อันนั้นไม่ได้ประกวดป้าป้า
เวทีอะไร
อันนี้คือมันเป็นอ่าประกวดนางงามเป็นแบรนด์
มิสไทยแลนด์เวิลด์หรือเปล่า
ไม่ต้องเล่าแล้วแหละอันนี้ fake แน่นอนเพราะเมื่อกี้เรื่องนางงามเมื่อกี้อ่ะมันคือเรื่องจริงใช่ไหม
อย่ามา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 พูดอย่ามาบอก
อันนี้นะ ป้าตือคิดว่าตัวเองเป็นคนตลก จริงๆไม่ได้เป็นคนตลกเลยเป็นคนที่น่ารำคาญมากๆค่ะ
ไร้สาระลูกเกด
มันเป็นประกวดนางงามมันเป็นแบรนด์
ที่ไหน
ที่นครสวรรค์เนี่ยแหละป้ามันเป็นแบรนด์อ่าเป็นเครื่องกีฬาตอนนั้นตั๊กร้องเพลงเป็นเป็นอาชีพแล้วกลางคืนแล้วป้าแล้วสมัยตั๊กร้องเพลงน่ะตีสองตีสามนะกว่าจะเลิกอ่ะแล้วหนูก็นอนแค่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องตื่นไปทำเนี่ยกิจกรรมนางงามเฮ้ยเข้าไปดูในแกลเลอรี่พี่ดิมันมีรูปที่พี่เก็บไว้
ตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าไอ้โน้มาเอาโทรศัพท์มาให้พี่เลยเดี๋ยว
ตั้งแต่อายุสิบสี่เนาะ
แต่อันนี้ประกวดเนี่ยเหรอประมาณสักสิบหกป้า
เออ
ไหน
อืมนี่ เนี่ยเกด
แกนี่ไม่ใช่อายุสิบสิบหกเหรอ
หนูสิบหก
ทำไมดูแก่
ป้าก็แต่งหน้าซะขนาดนั้นน่ะฮะ
แล้วไงแล้วเขาไม่เอาเพราะว่าแผลไฟไหม้อยู่ตรงนี้
ไม่พอพอพอทำกิจกรรมเสร็จใช่ไหมล่ะป้าแล้วก็กลางคืนพี่ตั๊กก็ไปร้องเพลงต่ออีก นะก็นอนวันละชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยมันวนอย่างเงี้ยปรากฏไปร้องเพลงกลางคืนแล้วมันเบลอป้าแล้ววันนั้นหนูใส่กระโปรงสั้นไปร้องเพลงเกจ๋าแล้วพี่ตั๊กใส่ถุงน่องดำใส่ถุงน่องดำสองสองสองอ่าใส่ถุงน่องดำมานะอะไรเงี้ยแล้วข้างหน้าเวทีในคาเฟ่ที่พี่ตั๊กไปร้องมันก็จะมีสปอตไลท์หน้าเวทีอย่างเงี้ย
อ่า
ขณะที่ยืนร้องเพลงเนี่ยขาก็ไปจี้กับไอ้สปอตไลท์แล้วไฟสมัยก่อนนะป้ามันแรงมากไฟสมัยก่อนมันแรงมากอะไรเงี้ยแล้วหัวถุงน่องกับป้าก็รู้อยู่เวลามันโดนอะไร
มันแรงแรง มันแรงมาก
มันลั่นมันลั่น
เนาะมันจะรันเร็วมันปุ๊บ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 เลยใช่แล้วก็มีควันขึ้นพี่อะขณะที่ร้องเพลงเนี่ยพี่ได้กลิ่นไหม้แล้วแต่ความที่พี่เบอร์อะใช่มาเก็บ
เพราะนอนน้อย
นอนน้อยป้าตักไม่เจ็บไม่แต่นิดเดียวเลยป้าไม่มีอาการเจ็บแสบไม่มีอะไรเลยแค่ได้กลิ่นไหม้แล้วคนดูที่เขาอยู่หน้าเวทีอะเขาเห็นไงเออเขาก็ ให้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 หนูดูว่าเออเนี่ยเขาไม่ได้คิดเลยชี้อะไรเนื้อชี้อะไรชี้อะไรอะไรเงี้ยเราก็ก้มลงดูโอ้โห คือถุงน่องไปหมดเลย
ไฟลุก
ไฟลุกเปล่า
เออ
เป็นไฟแบบไฟแบบแดงเลยหรือว่าหรือว่าแบบ
ไม่ ใช่มันมัน คือถุงน่องอะไปจี้อะแล้วมันก็จะปุ๊บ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 
อ๋อมันจะเมลเมนเมลไงยูมันเมลมันก็จะแบบว่ามาโดนนี้แล้วมันก็จะแบบว่าละลายละลายมาติดผิว
มันรัน ละลาย ละลายใช่ป้าแล้วก็ไอ้ขาหนูเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไปจี้อยู่กับสปอตไลท์อะป้าใช่ไหมเป็นดวงขนาดเนี้ย
ยูเชื่อเหรอ
เชื่อไอเชื่อ
สตรอเบอร์แหล
พี่ตั๊กไม่โกหกหรอก
ถ้าเธอเชื่อนะเธอต้องกินหญ้า
จำเป็นไหมต้องตอบเหมือนกันนะ
ไม่
ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
ถ้าเธอเชื่อวันนี้ค่าแรงวันนี้คงได้เป็นหญ้าแล้วล่ะ ฮะ
ทำไมพูดจาแบบนี้
อ่า
แม่เก๋ไม่เคยพูดแบบนี้กับเกดเลยป้า
จะให้กินอาหารเม็ดไหม
ไม่ใช่นก
ไม่ได้ไม่ได้เพราะอาหารเม็ดของป้าย่าของเกด อะไร
คุณตั๊กเป็นนางงามตกรอบเพราะ แผลไฟไหม้เป็นเรื่องเฟคออ
Fake or not
นนัท
อุ้ยตอบไม่เหมือนกันเฉลยเลยนะคะ
พี่ตั๊กพี่ตั๊ก
ที่ ว่า
ของปลอม
ไม่ได้ของ
ของปลอม
ไม่ใช่ของปลอมเขาอะไปเช่ามาอีกทีด้วย จริงๆเกดจ๋า เนี่ยทำเป็นโชว์ใส่โชว์เออแบบเรียก
ปลอม
หนุ่มๆอะไรเงี้ย
ผิดแน่นอนลูก
เฉลยนะคะถือว่าเป็นเรื่อง
เดี๋ยวก่อนถ้าทายผิดอ่ะถ้าทายผิดอ่ะ
มึงอัดรายการคนเดียวเลยกูไม่คุย
ป้าป้าทายผิดนะ
ละ
เออ
แม่ตั๊กจะเอาหัวแม่
มึงพูดอีกนะกูจะเอามือแย่ปลั๊กนะ
โอเคนะถ้าถ้านี่อันนี้ป้าผิดนะป้าเอากระจิกแย่ปลั๊กไปนะ
ดี ดีมากโอเคอ่ะเดี๋ยว
เกดเกดแล้วไอ้ปลั๊กไฟก็สูงไปแย่ไม่ถึงด้วย เป็นเรื่อง
เรื่องที่สองก็คิดว่าไม่จริงอีกอะค่ะพี่ตั๊กไม่น่าประกวด
มีความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องจริงครับ
ตอนฟังผมผมกลับกันคิดว่าเขาเฟกอะ
เป็นเรื่อง จริงครับ
ครับผมแบบสามชาติช่วงนี้ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว สุดยอด
เจอเหรอ
ไม่เจอ จริงอ่ะ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
จริง
ตกรอบเลยเหรอ
ใช่ตกรอบเลยตกรอบเลยแต่ว่าทุกคนเสียดายนะ
เสียใจไหม
เพราะพี่เป็นตัวเต็งนะบอกให้
ตัวเต็งหรือตัวตึงคะ
สองอย่าง
อ่าเรื่องที่สามเรื่องต่อไปอ่านฉันชนะหนึ่งแล้วนะจ๊ะเก๋
เรื่องที่สามของแม่ตั๊ก
คือ
จับได้ว่าผัวโอนเงินให้สาว ทะเลาะจนเกือบจะเลิกกัน
พี่
เรื่องนี้เรื่องนี้
โทรหาพี่นุ้ยหน่อยสิ
ว้ายจริงเลยเดี๋ยวหนุ่มลูกเขาจะวางรับป่ะนะป่ะนะเออ
จ้า
พ่อ มีคนอยากคุยกับพ่อ
พี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะลูกเกดเองค่ะสบายดีไหมคะ
ครับสบายดีครับ
คิดถึงนะคะ
ลูกเกดไหนพ่อรู้เปล่า ลูกเกดไหนอะพ่อรู้ไหมลูกเกดไหนเนี่ย
ลูกเกดติดขนมปัง
ขอบคุณมาก
พี่นุ้ยค่ะน้องลูกตือค่ะ
โอ้ย เสียงเพราะจังเลย
พี่จำไม่ได้เหรอคะที่คืนนั้นที่พี่พาหนูไปเที่ยวแล้วก็อุ้ยตายหนูพูดได้เปล่าคะ
โอ้คืนนั้นเมาดิชลมุนนะมั้งนั่นน่ะ
อ๋อพี่พี่แล้วพี่ไปพูดกับเมียพี่ได้ยังไงว่าพี่โอนเงินให้หนูอะค่ะ พี่หนู หนูหนูเสียเลยอะค่ะพี่
ที่ที่พ่อพ่อโอนไปบอกให้ป้าตือนะบ้านบางแคอะไรอะที่พ่อโอน
แล้วพี่ไปบอกเมียพี่ว่าพี่โอนมาให้หนูไปฟอกไต
หนูเสียมากเลยพี่
ไอ้พ่อพ่อเคยมารายการนี้ปะล่ะ
อย่ามาเลยเสียเวลา อย่ามาเลยเสียเวลาพี่เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า
ขอบคุณนะคะพี่ขา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
จ้าเอาถึงไหนแล้วเนี่ยป้าลืมหัวข้อแล้วเดี๋ยวว่านะลืมหัวข้อแล้วด้วยเกดลืมหัวข้ออ่ะ
นี่อะไรมานี่นี่นี่จับได้ว่าผัวโอนเงินให้สาวแล้วทะเลาะกัน
อ่าโอเค
จนเกือบจะเลิก
จนเกือบเลิก
นี่ลืมหัวข้อไปเลยเนี่ยป้าชวนหนูคุยอ่ะคือ วันนั้นหนูจะไปเที่ยวต่างประเทศจะไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วก็เลยคิดว่าเออนัดกันไปเป็นแบบเป็นครอบครัว
ค่ะ
ก็มีครอบครัวพี่ตีดอกสะเดา
เออ
แล้วมีครอบครัวหนู
ค่ะ
อ่ะแล้วก็มีครอบครัวของอ่าน้องชมพู่ตีเจ๊อีดอกเราออกดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ใส่ไม่ใส่
แล้วก็มีครอบครัวของน้องชมพู่ก่อนบ่ายแล้วก็มีครอบครัวของเพื่อนของชมพู่ไปอีกด้วยอะไรเงี้ยป้าก็ประมาณสักสี่ห้าครอบครัวไปเป็นครอบครัวครอบครัวอะไรเงี้ยอ่า
ค่ะ ค่ะ
แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่
กำลังเตรียมตัวจะเป็น Family Trip
แก๊งใหญ่
อ่า
อ่าแก๊งใหญ่
อ่ะแล้วก็จัดแจงอ่าให้พี่นุ้ยไปจัดการให้เสร็จสับเรียบร้อยอะไรเงี้ยจ้ะอือฮึก็ปรากฏว่าอ่ะก็เสร็จแล้วก็ผ่านไปอะไรไปอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งไปทำงานกับพี่นุ้ยวันนั้นไปด้วยกันป้าก็นั่งรถอ่ะพี่นุ้ยก็นั่งหนูก็นั่งขึ้นฝั่งคนขับนะหนูก็เอาไอ้ที่บังแดดลง
ค่ะ ค่ะ
อ่าบังแดดลงผมมันมีใบหล่นลงมาปิ้วหล่นลงมา
จากที่บังแดดอีตรงที่ปิดข้างหน้าตรงพี่นั่งหน้าพร้อมพี่หนุ่ย
ใช่ ใช่ฝั่งที่หนูนั่งเนี่ย
คือมันปลิวมาอย่างนี้ใช่ไหมปิ้ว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 อย่างนี้
จะต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
นางไม่มีอะไรพูดไง
ไปเออเออใบมันหล่นลงมาหนูก็ไอ้ใบอะไรวะหนูก็เลยหยิบมาดูเอ้า นี่ใบโอนเงินเห็นเป็นชื่อชูเกียรติเอี่ยมสุขคนชื่อชูเกียรติเอี่ยมสุขโอนให้กับชื่อผู้หญิงคนนี้ทันสิตาแต่นามสกุลรู้ยาวมาก เออเป็นเงินแบบเกือบแสนนะป้าเยอะ
แสน
เยอะมากตาลุกเลยอะไรเงี้ยอุ้ยบอกดูเฮ้ย
อุ้ยเรียกกูเหรอ
เอออ่ะเป็นเป็นเป็นผัวหนูหน่อย
ขับรถ
อะไรเนี่ยยังไม่ขับยังไม่ขับยังไม่ได้ขับยังไม่ออกเลยยังไม่ได้ออกยังไม่ออกจากบ้านเลยเฮ้ย
ไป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  อะไร
อะไรเนี่ยใบโอนเงินอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่รู้เรื่องหาอะไรเนี่ยก็ชื่อเนี่ยชื่อมึงเนี่ยชูเกียรติเอี่ยมสุขเนี่ย
ไม่ใช่ก็โอนให้น้องสาว
โอนแล้วใครล่ะใครอะทันสิตาใครอะ
เพราะมึงจะถามอะไรกันจะไปทำงานหยุดก่อน
ฮะ เอาไม่ใช่กูก็ต้องรู้ว่าเงินน่ะอะให้ใครอะทันสิตามันเป็นใครบอกกูมาเลยนี่นะไม่เป็นเรื่องอะอะโอนให้ใครเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยเอาไงนึกซิ
เดี๋ยวขอคุยกันขอคุยกันครับ
ไม่ต้องมาขอคุยมาไม่กูดับรถทุบเอาใจทิ้ง คุยมายังไงแล้วยังไงโอนให้ใครฮะพูดมาเลยพูดมาเลยไม่ต้องมาไหว้ไม่ต้องไหว้ ฮะไม่ได้เงินน้อยๆด้วยเจ็ดแปดหมื่นฮะอ๋ออย่างนี้เหรอฮะอ๋อมีอย่างนี้เหรอวันนั้น
มึงตบกูเลย
บ้านแตก
วันนั้นบ้านแตกบ้าบ้านแตกเลยอะไรเงี้ย
หรอ
ไม่ลูกลูกพี่นุ้ยเขาก็พูด อย่างนี้เลย
แล้วเรื่องทั้งเรื่องอีผัวหนูเนี่ยก็เสือกจำไม่ได้ว่าอีคนเนี้ยใคร เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องมันนี้หรอกอ้าวแล้วมึงจำไม่ได้เนี่ยนะมึงโอนให้ใครแล้วมึงจำไม่ได้เนี่ยนะ
คือที่โกรธนี้ไม่ใช่อะไรนะโกรธว่าจำไม่ได้ว่าโอนให้ใคร
โกรธสองเรื่องป้าโกรธที่โอนเงินให้สาวกับโกรธอันที่สองคือว่า มันเสือกจำไม่ได้ว่าใคร
เรื่องที่คุณตั๊กเล่าว่าจับได้ว่าสามีโอนเงินให้สาวทะเลาะกันจนเกือบจะเลิกกันบ้านแตกเป็นเรื่อง fake or not
แม่เฉลย
อ่ะ จ้าอังเกตจ้าอ่ะเรื่องที่พี่นุ้ยโอนเงินให้สาว เป็นเรื่อง
เรื่องที่สามคิดว่าเป็นเรื่องไม่เฟกพี่นุ้ยก็น่าจะมีเรื่องแบบนี้แหละคิดว่านะ
ตอนฟังผมรู้สึกเลยว่าเป็นเรื่องเฟก
คิดว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเพราะพี่นุ้ยเขาปกติก็เป็นสายเปย์อยู่แล้ว
เรื่องที่พี่นุ้ยโอนเงินให้สาว เป็นเรื่อง จริงครับ
ลูกเกดแพ้แล้วลูกเกดแพ้แล้ว
แล้ววันนั้นได้ไปทำงานไหมสรุป
พี่เลยโทรหาน้องสาวพี่ให้น้องสาวพี่สืบหน่อยว่าอีคนนี้เป็นใคร สักเย็นน้องหนูโทรมาบอกอ่ะรู้แล้วนะว่าเป็นใครอ่ะมันคือใครน้องสาวชื่อเบียร์เบียร์มันคือใครนี่เป็นใครอะไรเงี้ย อ๋อพี่ชมพู่พี่ชมพู่พี่ชมพู่ ชมพู่ก่อนบ่าย อีผู้อีเปรตอ้าวมันอีพี่นุ้ยเอาแค่ชมพู่เหรอ อีผู้น่ะชื่อเดิมมันชื่อชมพูนุช แล้วมันไปเปลี่ยนชื่อตอนไหนพี่ก็ไม่รู้และอีพี่นุ้ยก็จำชื่อใหม่มันไม่ได้และไอ้ที่โอนไปเนี่ยคือค่าทัวร์ ของหนูของน้องภูแล้วก็ของเขาสามคนค่าทัวร์
คือเจ็ดแปดหมื่นนี่คือค่าทัวร์
ที่ไปสิงคโปร์นั่นแหละ
แล้วสรุปว่า
สรุปว่าชมพู่มึงนี่นะ ทำให้บ้านกูเกือบแตกแล้วนะ
อย่างนี้แล้ว
แล้วอย่างนี้ทำไงแล้วพอรู้ความจริงแล้วไม่อายเขาหรอหน้าแตกเพลงเลยเปล่า
ผัวหนูอะ แค่เรื่องเดียวก็หายแล้วแป๊บเดียว
สวยอร่อย
คานเข่าเข้าไปแค่นั้นก็เงียบแล้วอ่าผัวหนูนั่งเก้าอี้แล้วหนูคานเข่าเข้าไปก็หายแล้ว
ไม่แล้วแบบแล้วพอรู้ก็แบบอึ้งไหมอะแบบ
ก็อึ้ง
รู้สึกรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ไม่ไม่แล้วแก้ตัวยังไงทำยังไงยังไงต่อ
อุ้ยเราก็ต้องมีฟอร์มสิเราเสียฟอร์มได้ไงใช่ไหมล่ะ
อ่ะพูดมาอ่ะสมมตินุ้ยนุ้ย
เพราะ
เอ้ย
รู้แล้วนะใครอะทันจิตา
ใคร
อีผู้แล้วเขาก็ทำหน้าแบบทำหน้าแบบไม่กล้าคือเสียงของหนูหรอกแต่ก็ทำหน้าแบบ
มานี่สิหนู
เขาเมีย
มานี่สิ
แล้วเคยจับอะไรแบบนี้ได้ไหม
พี่นุ้ยอะพี่ตั๊กตั้งแต่อยู่กันมานะยี่สิบปีนะไม่เคยจับได้เรื่องผู้หญิงเลยอะ
เกมมา
ไม่อยากให้ลูกเกดโดนลงโทษเลยอ่ะ
คืออะไรอะลูก
คืออะไรอ่ะ
ไส้กรอก
วิธีการก็คือ พี่ลูกเกดจะต้องกินไส้กรอกโดยห้ามกัดให้ขาดต้องยัดไปให้กินไส้กรอกได้เยอะที่สุด
ยังไงนะ
ยังไงวะยาว ว่าวิว่าหย่อนใส่ปากเกตได้ได้ได้เท่าไหร่
ป้า
ป้าต้องยืนเออป้าต้องยืน
ป้ายืนบนเก้าอี้
ป้าระวัง โต สงสารเกดจังเลยอ่ะ
และต้องเคี้ยวแล้วกลืนอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะหรือแค่ใส่ปาก
แค่ใส่ปากพอ
เป็นเป็น
เออ
นับนับนับด้วยนะ
เออเออนับนับนะนับว่าใส่ปาก
เดี๋ยวจับก่อนจับก่อนว่าอยู่เปล่า
เออว่าเท่านี้ได้เปล่าเกด
โอ้ยยายมันโดนโตเทสกปรกลุกขึ้นยืน โอเคพี่จับแล้ว
ไม่จับแล้วไม่จับแล้ว
สูงสูงหน่อยค่ะ
แขนเขาสั้นนะพี่เกดนะฮะอ่ะเอ๊บหนึ่งสองสามสี่อ่ะเฮ้ยเยอะอยู่อ่ะอ่ะเกดเกดงุบไปงุบปากเลย อ่ะอ่ะดึงดึง เกดอ่ะเกดโอ้ยเกดเขาไม่ยอมนี่เกดอ้ายอ้ายเยอะมากเกดเยอะมาก
ได้โชว์ความแซ่บค่ะให้มันรู้ซะว่า ไม่ธรรมดาค่ะ
โอ้ อ่ะเกดนับดิเกดนับดิ
นับเด็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะ
ชีเก่งเนาะ ชีกินได้สิบลูกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้เก็บแพ้
บอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามสิ่งที่คุณได้ยินหรือสิ่งที่คุณได้ฟังจากแขกรับเชิญหรือจากพวกเรา มันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของเฟก
or not ค่ะขอบคุณแม่ตั๊กด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังนะคะ
ติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube ของช่องอะไรคะ
Sense Entertainment ค่ะ
ค่ะแล้วเจอกับเรานะ
อ่าอ่านไม่ได้ใช่ไหมพูดไม่ได้ใช่ไหมเลยให้เกด
ได้ที่
อ่านไหน
zense Entertainment
Sense
Zen Zen
No Sense Entertainment
Zen Zen
ทาง Facebook และ YouTube ค่ะ
ค่ะวันนี้เราไปก่อนนะคะ
บาย สวัสดีค่ะ
ป้าถามจริงนะตอนเด็กๆเนี่ยตอนป้าเกิดมีใครเอากบตบปากป่ะ
ไม่ตอนเป็นเด็กขอสารภาพตรงๆแม่นี่เอาขี้เถ้าเนี่ยยัดปากแล้ว
ว่า อุ้ยอะ
แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่ตาย
ยังไง
ถุยทิ้ง
ป้าตืออีเตี้ย เกิดมาเตี้ย ตาสั่นหัวล้าน หัวงอกอีกโอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเขาเรียกว่าบูลลี่จริง
มึงอย่าอยู่นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเกดเดี๋ยวเกดไว้เจ้าที่ก่อนนะเจ้าที่เจ้าทางลูกขอแบบว่าทำมาหากินที่นี่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นขอให้ทุกคนมีความสุขสาธุขอให้รายการผ่านฉลุย
สาธุขอให้รับรื่นรับรื่นนะคะ
ขอให้ยอดวิวเยอะๆขอให้มีความสุขสาธุ
ขอให้ป้าขึ้นน้อยสาธุ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.